สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ประดิษฐ์เรือน้อยโครงเคลงกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ใกล้ไกลไปได้สามทาง เดินทางไปไหน จากใกล้หรือไกล เราเลือกไปได้ มีอยู่สามทาง ทางบกนั่งรถ ทางเรือลงน้ำ เครื่องบินทุกลำ ไปทางอากาศเอ่ย เราก็ท่องคำคล้องจองกันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ กระดาษ เอ สี่ และหมึกสีดำค่ะ สองนะคะ กระดาษสีค่ะ สาม กาว และสี่นะคะ ก็คือกรรไกรค่ะ เด็กๆควรระมัดระวังในการใช้กรรไกร และควรมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีที่เด็กๆชอบ มาตัดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการวาดรูปวงกลมสามวง ลงในกระดาษ เอ สี่ ที่เราตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้นะคะ เมื่อวาดวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ระบายสีลงไปแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีขนาดเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ ที่เราตัดไปนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเสาของเรือกันนะคะ โดยให้เด็กๆนำกระดาษสีมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีขนาดเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ และให้ตัดแบ่งครึ่งอีกครั้งก็จะได้แบบนี้ค่ะ ส่วนประกอบของเราก็ครบแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาประกอบเรือกันค่ะ โดยเริ่มจากการนำวงกลมมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นนำกระดาษ เอ สี่ ที่เราวาดวงกลมทั้งสามวง มาทากาวลงไปค่ะ โดยทาแค่ครึ่งเดียวนะคะเด็กๆ แล้วก็ทำการแปะลงไปในกระดาษครึ่งวงกลมเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กทำการพลิกกระดาษไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วนำกระดาษสีที่เราตัดไว้มาทากาว โดยทาแค่ครึ่งเดียวเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้แปะลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาติดเสาของเรือกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำเสาของเรือมาทากาวเล็กน้อย แล้วแปะไปด้านบนแบบนี้ค่ะ แปะลงไปทั้งสองชิ้นเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆกลับด้านนะคะ เราก็จะได้เรือน้อยโคลงเคลงของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเล่นเรือน้อยโคลงเคลง โดยให้เด็กๆกางกระดาษออกเล็กน้อย แล้วนำไปวางไว้บนโต๊ะหรือบนพื้นห้อง จากนั้นให้เด็กๆแตะลงไปด้านใดด้านหนึ่งของเรือ เรือน้อยของเราก็จะโคลงเคลงแบบนี้ค่ะเด็กๆ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าเรือเป็นยานพาหนะในการคมนาคมทางใดคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรือเป็นยานพาหนะในการคมนาคมทางน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและประเภทของคมนาคมกันไปแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ และกิจกรรมในวันนี้สนุกไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายผลงานของตัวเองมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ